นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีกำหนดการนัดประชุมนัดแรกในปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้เบื้องต้นจะมีการหารือเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่แต่ละหน่วยงานเตรียมเสนอและการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งรวมไปถึงโครงการแจกเงิน 10,000 เฟส 2 ในรูปแบบดิจิทัลวอลเล็ตด้วยและยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเงิน 10,000 จะถึงมือประชาชนที่ได้สิทธิ์ทุกคนอย่างครบถ้วนอย่างแน่นอนส่วนรายละเอียดว่าจะแจก 10,000 บาททั้งก้อนหรือจะมีการแบ่งทยอยจ่ายนั้นขอให้รอการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นก่อนและการันตีได้ว่าแจกเงิน 10,000 เฟส 2 นั้นมีเงินแล้วแน่นอน สำหรับการเปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อรับสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทนั้นเหตุที่เลื่อนมาอย่างไม่มีกำหนดเนื่องจากเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลอย่างไรก็ดีรัฐบาลยืนยันว่าจะเปิดลงทะเบียนให้แน่นอนซึ่งคาดว่าจะอยู่ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนที่ประชาชนและก็ภาคเอกชนเรียกร้องให้รัฐบาลทำมาตรการคนละครึ่งต่อนั้นนายจุลพันธ์บอกว่ารัฐบาลรับพิจารณาข้อเสนอทั้งหมดไม่ได้มีการปิดกั้นทางรัฐบาลชุดปัจจุบันเราไม่ได้มีการยึดติดกับเรื่องศักดิ์ศรีเพราะเราเอาประโยชน์ของชาวบ้านเป็นหลักและถ้าโครงการที่เสนอมานั้นยังมีประโยชน์อยู่รัฐบาลก็ทำได้ไม่ได้ติดขัดอะไร